สวัสดีครับผมครูหมันนันทบอิมลกินล้ำสวัสดีครับไอ้น้อยครับ
ครับผม
ไหนสบายดีครับไอ้ช่วงนี้
สบายอยู่ครับ แต่มีเงินครับ
นี่ยังมีเงินเหรอ ฮะ มีอยู่กะ
มีนักครับ
แล้วมีมันนักเหรอก็หมอกอยู่ได้เนี่ยเนาะ เป็นไงของไอ้สบายดีเนาะ
ครับ
สบายดีไอ้น้อยนี่เป็นมีอย่างกะ ความบกพร่องทางสายตากี่เปอร์เซ็นต์กะ
โอ้แปด 80นะมี
80% แต่พอหันนี่เลื่อนหลัง
หันสักซาวนะกะ
หัน20% ถ้าหันสาวงามๆนี่หันอยู่กะ
หันงามงาม
<laughs> ไอ้น้อยนี่เขาเรียกว่าเป็น
แต่หันไก่นี่งามอยู่ไก่หูงาม
คนที่ชอบ อย่างเลี้ยงไก่ เนาะไอ้ชอบเลี้ยงไก่เหรอ
ครับ
ไก่เดี๋ยวดีๆกลับ มานี่เป็นไก่อย่างครับไอ้นี่
พม่า
อ๋อพม่า
มาหล่อครับ
มาหล่อ
หล่อ
แต่เป็นเมียด้วยเยีย
ลำมงครับสายเมีย
อ๋อสายเมียขอผมขอพอตั้งหลังกันเหรอเป็นจะได้
ครับ
อ๋อ เอาสายเมีย สายเยียเนาะนะครับนี่ ตอนนี้นักก็ได้ไอ้นี่
ประมาณ24หรือ25ครับ
2425ไก่นี่เพาะเองหรือว่าจะได้
นี่ ลูก นี่ก็ชื่อเขามาครับนี่
อ๋อแบ่งมาเนาะ
แบ่งเขา
แบ่งมาตัวนี้ตีสไตล์จะได้ผม
ฮะ
คือแบบสไตล์ อย่างนั้นวิ่ง
วิ่งครับเตะ
ยาวยาวก็สั้น
วิ่งสั้นบอกไม่ดีได้ทั้งสั้นทั้งยาว
อ๋อได้ทั้งสั้นทั้งยาวอ๋อ ปั๊มมากี่ครั้งไหน
โอ้ปั๊มมา2-3 รอบแล้วครับ
มั่นใจก็ตัวนี้
มันอยู่
มั่นใจอยู่เนาะ นี่ไก่เป็นเยียมนเนาะ
ครับ
เยียมน
ยามนหลัง
มน
ท้องหลังนี่
หนังท้องหน่อยเนาะ พอแต่ไก่นี่อยู่ในสายเลือดเลย เปิ้นมีบนที่ไหนนี่ไปปั๊ดเนาะ
ครับ
เคยโดนไหลจับก็
บะโดน
แต่เคยโดนไหลนี่เคยอยู่เนาะ
ครับ
แต่เปิดจับมันได้เนาะ
ครับ
แล้ว วันนี้จะเอามาเช็คแหละไหลแข็งเนี่ยมันแข็งแรงเนาะ นี่นะครับไอ้น้อยเนาะนะครับไอ้น้อยนี่เป็น จื่ออย่างกะ
ไอ้น้อยครับ
เพชรอย่างกะเพชรอย่างกะไอ้
โอ้ไอ้เสียก้อนว่าไปเลย
เพชร
มีไข่อะ
เพชร
ไล่ไข่อะ
โอ้ มาอยู่กับสออินเตอร์ฟาร์มมาอยู่กับเอาเหรอ ฮะ
ครับ
เป็น
เล่ๆสอยเอ็นเตอร์ฟาร์ม
สังกัดก็สังกัดสออินเตอร์ฟาร์ม <laughs> เอ๊ะเขาจะตั้งชื่อให้ไอ้น้อยจะได้หาจะได้ก็เสียก่อน
ฉายาแมวเก้าชีวิต
ฮะ แมวเก้าชีวิต สอ
สอคำน้อย
สอคำน้อยสอคำน้อยฟาร์มเนาะ
เพชรริมทุ่งอย่า
โอ้
ฮะเพชรอย่างไงเพชรลูกทุ่ง อ๋อเพชรลูก
เพชรริมทุ่ง
เพชรริมทุ่ง
อ๋อเพชรริมทุ่ง เดี๋ยวจะได้เจอกับสอโคแฮมฟาร์มอ๋อ นะครับครับผมวันนี้ก็ดีใจเนาะที่มาเจอกับไอ้น้อยเนาะครับเพิ่นก็เป็นคนที่ชอบนี่เนาะชอบเลี้ยงไก่ถึงแม้ว่าจะมีการมองเห็นแค่3%แต่เขาก็เป็นกำลังใจกันนะไอ้เนาะเนาะ
ครับ ครับผม
ไอ้จะมีอย่างถึง FC ทุกท่านก็ฝากบอกคุณจะได้ของ
ก็ไปจ้างว่าได้นะเป็ดไอ้พ่อกา
ลองเพลงได้ก่อน
ก็ร้องได้อยู่ ร้องได้หมดเพลง
<laughs> อ๋อโอเคเนาะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณไอ้น้อยจัดหนักนะที่มาอู้กันอู้นั้นสันหม่วนเล่าด้วยกันเนาะเนาะนะครับผม
ครับ โอ้เฮฟหยอก ครับผม
ฮะเนาะอันวันนี้ก็เพชรริมทุ่งเนาะแล้วก็ <laughs> เพชรริมทุ่งฟาร์มก็โดยไอ้น้อยเนาะก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไปกันครับผมคลิปนี้คุณหมานะนบเป็นหมุนกินล้ำกับไอ้น้อยเพชรริมทุ่งฟาร์มเนาะ
ผม
นะขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม
ครับผม